มาแล้วครับ Strung 2ของแพงอยากรู้ยังไงอยากรู้มันเป็นยังไงก็ต้องลองเองครับ ไปเดินที่ช็อปเดินไปเดินมาโดดดึงๆ มันคงไม่สาแก่ใจเท่าไหร่ เอาสั้นๆเลยนะครับ วิ่งแรก 15 นาที กัดผมฉ่ำเลย hotspot จะขึ้นที่ซอกนิ้วตรงนี้ แล้วก็ซอกนิ้วด้านนี้ คือนี่ใช้วิ่ง speed เดิมท่าเดิมกับที่วิ่ง Vaporfly 3 มาประมาณ 3 เดือนนะครับ แล้วก็ด้านนี้ ก็จะตรงนี้น่าจะมีรอยเห็นอยู่เป็น hotspot ขึ้นตรงซอกนิ้วตรงนี้ ถุงเท้ารุ่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จุดที่กัดอีกจุดหนึ่งของ Strung ก็จะมีรอยเย็บส้นตรงนี้ คือเห็นได้เลยครับ ตรงนี้แข็ง แล้วก็คมมาก แล้วก็ไอ้ผ้าหนังกลับตรงนี้มันก็บางครับ ไม่ได้เป็นแพดอะไร คือเวลาวิ่งแล้ว ตรงนี้มันจะมาจิกตรงนี้พอดีเลย สุดท้าย ต้องเปลี่ยนท่าวิ่งครับ อย่างกับ Vaporfly 3 เนี่ย ผมวิ่งยังไงก็ได้ ลงปลาย ลงส้น วิ่งช้า วิ่งเร็ว วิ่งเหยาะก้าวยาว วิ่งสบายมากครับ ยังไงก็ไม่เป็นแผลไม่เจ็บ แต่พอมา Strung เนี่ย ถ้าวิ่งเหยาะเหยาะมันจะ hotspot มันจะขึ้นเร็วมาก วิ่งไปประมาณ 10 นาที มันจะขึ้น แล้วทีนี้มันต้องเปลี่ยนท่าวิ่งมาเป็นประมาณเขย่งก้าวกระโดดนะครับ แล้วก็ก้าวให้ไวขึ้นนิดนึง อาการ hotspot มันก็จะบรรเทาลงได้บ้าง แต่ว่าเรื่องส้นเนี่ย ยังไงมันก็แก้ไม่ได้ครับ สงสัยต้องหาแพดหนาๆมาแปะอีกชั้นหนึ่งคร่าวๆคือประมาณนี้ครับ คือตัวนี้ไปลองที่ช็อปยังไงก็บอกได้ไม่หมดครับว่ามันเหมาะกับเท้าเราหรือเปล่า คือต้องลองของคนอื่นนะครับ แล้วก็หรือว่าขอที่ช็อปเขาลองแบบจริงๆจังๆเลย แต่เอาจริงๆคือถ้าเราปรับเข้ากับมันได้แล้วมันก็โอเคนะ แต่ยังไงก็ชอบ Vaporfly มากกว่า